สวัสดีค่ะแม่แหนงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่แหนงค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แหนงค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่แหนงค่ะ เดินทางมาก็มาพบมาพ้อแม่แหนงนะคะท่านผู้ชมก็เลยได้สอบถามแม่แหนงค่ะว่าเพิ่นฝันบ่แม่แหนงเพิ่นก็ได้ตอบกลับมาว่าฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม แม่แหนงนี่เพิ่นสิฝันจังไดกะให้ท่านผู้ชมได้ฟังจากปากแม่แหนงพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะแม่แหนงนี่ฝันว่าจังไดคะ
ฝันเห็นตะกัวกันซ้ำอย่าง
ฝันเห็นข้าวเปลือก
แล้วก็ไปเห็นหมกม่วงมาตอน80ฝันที่ว่าเลย
ไปจังไดมาจังไดจังไดไปเห็นข้าวเปลือกคุณแม่
ไป
ไปเกี่ยวข้าวบ่
เที่ยวเขามาล่ะ โอ้ยพยายามถ่ายเขาเฮียสายสายไปไปเก็บก็บ่เห็นมาเก็บ
อืม
เขาเมียนเฮียสายเฮียสายหมูเมียน มาไปเดียวก็ได้มีแต่เขา
อืม
แล้วก็แปลกครับค่ะว่าบ่เชื่อเรื่องเลขวันพุธ ได้บ่มา ได้บ่มาวันพุธมันสิเป็นไรวะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าโตมาคือ80แม่นบ่คะ
มาแปดศูนย์มันเห็นหมกม่วงนี่หมกม่วงเป็นศูนย์เห็นงามเลยคือกันไปเก็บไปพอหมด
อืม
ไปเก็บบักหอยหมด
อืม
ค่ะ
ศูนย์หมด
ศูนย์เบิด
บักหอย
ค่ะกับแปดความฝันของคุณยายค่ะบักหอยกับศูนย์
อืม ค่ะ
บักหอยกับศูนย์เห็ดพอกับศูนย์
มักม่วงกับศูนย์
เฮ็ดพอกับศูนย์ บัก
เฮ้ย
ค่ะ
ม่วงกับศูนย์
เฮ้ยบักม่วงกับศูนย์บักข้าวหมด
ค่ะมักม่วงกับศูนย์ อ๋อ
หมากยังกะสร้างบักข้อมาขึ้น
ศูนย์เบิดค่ะ ค่ะ
แม่นศูนย์หมดกันกันเนี่ย
แต่ว่าเห็นผลไม้ก็คือเป็นศูนย์ของ
ศูนย์อย่างเดียว
คุณยายฝันเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ฟันเดียวตอนไหน ไม่ได้
อืม
ค่ะ
ฟันต่อ
ค่ะ
แต่ว่าคุณยายนี่ก็จำความฝันได้ว่าคันฝันเห็น บักม่วงหรือยกตัวอย่างบากหอย
ม่วงหมากยังกะสร้างหมากท่านหมากยังสร้างหมากหอยหมาก
สิเป็นศูนย์ตลอด
เมื่อไรกับ
ค่ะ
มือสองมาก็ไปเก็บหมากหอยหมากหอยทาก
ค่ะ
อืม
เก็บไว้บ่ยังผ้ามันสิขามันสิกินไปมันกินหมากม่วงมันกินหมากม่วงมันก็แม่นี้หน่อยความฝัน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แม่นี้หอยทาก
ค่ะ
ก็เป็นศูนย์อีกแม่นบ่ค่ะคุณยาย
คนก็มาหมัก
ค่ะ
ก็เข้าศูนย์อีกเนาะค่ะ
หมักสวนยังว่า
ค่ะ
ค่ะ
เข้าศูนย์แปลกอยู่คุณยายฝันก็ได้
จะ ที่เสืออยู่ว่าคือบ่เรียกวันพุธคือมาบอกหนักแท้มันเป็นไรวันยายบ่เรียกได้ว่ามันหลายสัตว์
ค่ะ
อืมค่ะค่ะค่ะเอาเด็กใหญ่เฮานี่เนาะค่ะ
มันหลายสัตว์ หลายสัตว์ที่คน
ค่ะ
ค่ะ
ถูก
ค่ะ
ไปเกี่ยวข้าวแล้วก็เอาข้าวมาล้านหลายบ่คะคุณยาย
โอ้ย อะไรรอบเฮียใส่เฮียใส่กับผมเนี่ยพยายามพากับปัด
หาบมาบ่ค่ะคุณยาย
เหยียบ
หาบมากค้นมาก
พยายามพากับเฮ็ดเขาเฮียเขาปัดบ่ปวดเต็มที่เหยียบไปใส่มันจะบ่ปวด
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณยายฝันเห็นเขานี่ก็แปดแน่นอนเนาะค่ะ
ยักยักมาฝันจากกันเอามันมาว่าน
แปดเพิ่น ความฝันเพิ่นค่ะ
เอารถแตกหนึ่ง
ค่ะค่ะค่ะ
ที่แรกบ่เว้าให้มันฟัง
ค่ะ
ค่ะ
ที่แรกบ่เว้าให้มันฟังมึงฟังจะฟังเลย มันก็บอกกูฝัน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มันก็จะมาว่าแปดมันแสดงว่าก็กูเห็น
ค่ะ
ว่าเขาจะ
มาเล่นพ้อกันเพิ่นได้แปลให้คุณยายนี่81แต่ว่าคุณยายนี่มักนี่มัก80แม่นบ่คะ
มักแปดศูนย์
อืม
เป็นหมองมองเด้
ค่ะ
เอาไม้ถากไม้เพิ่มค่ะ
อื
มันกิน
ม
มันสั่งมัน
ค่ะ
ค่ะ
งูว่ามันไม้ถาก
ค่ะโอ้ค่ะ
รู้อยู่ค่ะ
มันเป็นต้นไม้
รู้อยู่ค่ะ
ค่ะค่ะ
บักหอยทากมันมักเจาะบักหุ่ง
ค่ะ
แล้วบอกงู
เจาะ
ค่ะ
อันบักไม้นี่ล่ะมักขึ้นนำต้นกล้วย
ทำมามันเป็นแบบขาไปใช้ไฟผม
อืม
เนี่ยว่ามันฝันมันก็หมุนอยู่เนาะ
อืม
ค่ะ
มันฝันยังหมุนกำตัว
ค่ะ
ค่ะ
เกินเจอ
ผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ คุณยายเพิ่นก็ฝันค่ะฝันว่าไปเกี่ยวข้าวค่ะไปเกี่ยวข้าวได้ข้าวเปลือกมาเต็มลานค่ะท่านผู้ชม เต็มลานคุณยายเพิ่นว่าปกติแล้วถ้าคุณยายเพิ่นฝันเห็นข้าวเปลือกนี่สิเป็นแปดค่ะบัดนี้ในคืนเดียวกันนั่นฝันว่าเห็นบักม่วงได้ไปเก็บบ่คะคุณยายหรือจั่งใด
คืนเดียวกัน
ไปเก็บบักม่วง
เก็บ
อืม ได้ไปเก็บบักม่วงคุณยายเพิ่นว่าถ้าเพิ่นฝันเห็นผลไม้รากไม้นี่เพิ่นก็สิ เลขก็มักสิมาศูนย์ค่ะท่านผู้ชมคุณยายเพิ่นก็เลยให้ตัวเลขมาเป็น8008ค่ะท่านผู้ชม วันนี้ความฝันของคุณยายนี่
แต่มันสิแปดนะมันหนัก
ค่ะ
ไปเก็บบักม่วงนี่ได้หลายบ่บักม่วง
มาหลายดอก มันแต่กี้พี่ก็บอกหลายมันก็ไม่เห็นมีซองตำหน่วย
ค่ะ
งานแต่กี้พี่บอกเจ้าว่าเสียมคน
ค่ะความ
ค่ะ
คนฝัน
ฝันเนาะ
ความฝันค่ะ
นี่ได้เจ้าของแท้เงิน
ค่ะคุณยายนี่จักปีแล้วคะเยอะปีนี้อายุ
โว้ย 72 73สี่ประมาณ นั่นสี่แล้ว
72 73ปีเนาะ ก็
73มาเป็นสี่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
73อย่างเนาะค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็มีเสียงรบกวนแหน่เนาะค่ะคุณยายเพิ่นก็อยู่บ้านสร้างค่ะมาพ้อคุณยายอยู่บ้านสร้างค่ะท่านผู้ชม ก็ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะท่านผู้ชม ค่ะคุณยายเพิ่นก็ฝันสั้นๆแค่นี้แหละค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายเหนงหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณยายแหนงเนาะค่ะเนาะหรือว่าคุณแม่แหนงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ80แล้วก็1881เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอายุของคุณแม่ก็72ปีย่างเข้า73ปีค่ะท่านผู้ชมตัวเลขที่ได้ก็คือ 8008 1881ก็ กลับหน้ากลับหลังเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นตัวเลขเป็นแนวทางของคุณแม่แหนงที่เพิ่นฝันเห็นข้าวเปลือกค่ะ ฝันเห็นข้าวเปลือกนี่มักสิมาเลข8เป็นประจำค่ะท่านผู้ชม คุณแม่เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ฝันเห็นข้าวเปลือกเมื่อคืน ก็ฝันเห็นบักม่วงว่าซั่น คันฝันเห็นผลไม้บ่ว่าจะเป็นบักม่วงว่าจะเป็นเห็ด เห็ดเผาะจั่งซี้บักม่วงบักพร้าวจั่งซี้ สิเป็นเลขศูนย์เพิ่นว่าคุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีตัวเลขให้เป็น80แล้วก็18ค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแล้วก็แนวทางเรื่องราวความฝันของ คุณแม่แหนงหรือว่าคุณยายแหนงเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะ แอดก็มาติดตามเป็นคลิปแรกเป็นครั้งแรกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆกับคุณแม่แหนงหรือว่าคุณยายแหนงเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมกดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาด ตัวเลขและก็แนวทางดีๆเด็ดๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะคันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางดีๆเด็ดๆความฝันดีๆเด็ดๆอยู่หม้องใดแอดก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าเนาะค่ะเนาะสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะ ถือเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะโชคดีกับตัวเลขของคุณยายแหนงเด้อค่ะ 8018 ค่ะ อายุนี่ 72 ปีย่าง 73 ปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ